น่ากินมากแบบมีความเหนียวเลยครับโกยซีหมี่เชียงใหม่หากินยากมีบักกี่ร้านที่เนี้ยผัดซีอิ๊วเปิ้ลผัดเด็ดขาดมากเปิ้ลอยู่มาห้าสิบปีมาลองดูกันนอกว่าร้านเปิ้ลมีอะไรอย่างให้กินบ้างมาเข้าไปกินด้วยกันเลย ราดหน้านครปฐมโอชาราดหน้าหม้อดินเสวยคำว่าเสวยนี่หมายความว่าเคยไปถวายให้เวลามีเสด็จสมัยตะกอนนะครับแล้วร้านนี้ตั้งแต่ในบาซ่าเชียงใหม่ยังเป็นเพิงเพิงอยู่เลยนะครับจนมาอยู่การอนุสารแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นเจนสามแล้วครับตั้งแต่รุ่นอากงรุ่นพ่อรุ่นเตียรุ่นลูกแล้วเริ่มที่ราดหน้าเลยราดหน้าก็ต้องใส่พริกไทยเห็นเล็กน้อยแต่ลุงหนึ่งยังแบบปรุงเตือนนะอันนี้ราดหน้าเนื้อเส้นใหญ่ น่ากินมากมาก อันนี้จะกินแบบบะปรุงเต้นนะนี่แหละครับน้ำเป็นสีงามขนาดเลยน่ากินมากสีออกแดงๆผสมน้ำตาลนะเนื้อชิ้นใหญ่ๆ เส้นหอมขนาดเลยเปิ้นพัดเส้นใหญ่ไหมยางหอมนะครับน้ำข้น เหนียวมีรสมีชาติสะใจลุงมากเลย เนื้อนุ่มมากขอบอกว่าถ้ามาร้านนี้ต้องกินราดหน้าเนื้อครับเนื้อนุ่มบันเหนียวเลยครับเหมาะมากอันนี้กินเส้นปลาๆก็พอเนี่ยเส้นเปิ้นพัดมายางหอมเลยครับ แต่ถ้าคนบักกินเนื้อสั่งหมูก็ได้ นี่เนื้อชิ้นหนาๆเลยดูเนื้อ เนื้อหนาแต่นุ่ม แบบมีความเหนียวเลยครับจุ่มฉ่ำในปากลุงเปิงเป็นร้านที่ดังมากๆในช้างคานนะครับน้ำราดหน้านี่เป็นจะเหนียวข้นสีเข้ม คะน้าแบบมีเปลือกแล้วครับปอกเปลือกเอาหมดกรอบ ครับผมเหมาะขนาดเลยพี่น้องเจ้าเชียงใหม่พี่น้องตื่นมาเชียงใหม่บดีลืมมาเนอร์นครปฐมโอชาราดหน้าหม้อดิน มา อันนี้คือกวยซีมีเป็นจะเป็นเส้นมีเหมือนเปิ้ลเอาไปทอดไปผัดแห้งมามันจะเส้นมีลวกนะครับใส่เห็ดฟางแล้วก็หน่อไม้และเป็นเนื้อไก่เปิ้ลใจส่วนหน้าอกเนอร์ เนี่ยอย่างเปิ้ลถึงเขาว่ากวยซีมีเพราะกวยแปลว่าไก่บางเจ้าอาจจะไปผัดไปทอดแล้วก็น้ำราดเปิ้ลจะใส่พวกหน่อไม้กับเห็ดเนอร์เห็ดฟางที่นี่เปิ้ลใจหน้าอกไก่นะคนกลัวมันบ่ต้องห่วงบะมันแน่นอน เส้นเปิ้ลกรอบน้ำราดหอมคนเหนียวหน่อไม้เปิ้ลก็หอมครับหน่อไม้เปิ้ลทำมาเป็นเส้นเนื้อไก่นุ่มอันนี้มีเห็ดหอมตัว มันยากตอนพัดเส้นนี่แหละคือมันหอมมาเชิงทอดนะเปิ้ลเอาหน้ากระทะเนื้อ แต่ร้านเปิ้ลแนะนำว่าต้องใส่จิ๊กโฉไปหน่อยนึงมีรสเปรี้ยวมีความหอมของซีอิ๊วชอบนักก็ใส่นักชอบน้อยก็ใส่น้อยเนอะอันนี้ใส่จิ๊กโฉตามคำแนะนำของต่างร้าน อืม หอมแม่แบบครับหอมซีอิ๊วมีความเปรี้ยวของจิ๊กโฉล้ำครับและแล้วก็มาถึงผัดซีอิ๊วลุงหนึ่งชอบเส้นหมี่เพราะแฟนลุงหนึ่งจะชอบกินเส้นหมี่มีกุ้งนะครับมีปลาหมึกเนี่ยหั่นมาอย่างดีเนี่ยมีหือกล้วยปลาหมึกอ่าอันนี้จะกินแบบบะปรุงกันก่อนเนอะหอมกระทะ ราดหน้าผัดซีอิ๊วเนี่ยเส้นจะต้องหอมกระทะเวลากินเส้นหอมกระทะมันมีความรู้สึกมันล้ำขึ้นแหม เปิ้นผัดเส้นได้เด็ดขาดมากเส้นหอมบักก็เป็นก้อนเส้นไผ่เส้นมัน นี่คือฝีมือตาตาครับอันนี้จะเป็นปลาหมึกแล้วเนอะ เส้นหอมแต๊ๆครับเวลาเปิ้นพัดเส้นเปิ้นใช้กระทะเล็กไฟแห้งๆมันจะได้กลิ่นหอมของควันไฟล้ำแต๊ๆเลยครับ อันนี้คือกล้วย อืม ลำทุกอย่างมาร้านนี้บัดผิดหวังเส้นใหญ่ราดหน้าบอกว่าหมูว่าเนื้อกุยซีมีกุยซีมีจะไม่หากินยากมีบักกี่ร้านที่เนี้ยผัดซีอิ๊วทุกอย่างที่กินมาเนี่ยลุงว่าลำกูกับไอเฮียเจ้าของร้านแป๊บนึง เปิดกี่โมงก็ครับ
สิบโมงถึงสามโมงครึ่ง
วันหยุดเปิ้ลจะบอกล่วงหน้าจะติดป้ายไว้นะครับแต่ร้านเปิ้ลทำเฉพาะเงินสดเนาะครับแม่งก็ครับเงินแปะยิ่งบัดได้เลย <laughs> ร้านอากาศถ่ายเทบ่ฮ้อนเลยเนาะครับหอมกินอาหารเข้ามาได้ล้ำขึ้นแหมน้อยนะครับขอบคุณครับเฮียครับปากันมากินให้ได้นะครับอยู่ข้างโรงแรมเอ็มเพรสถนนเจริญประเทศซอยสิบสองทะลุถนนช้างคานได้นะครับขอบอกเลยว่าล้ำแต๊ๆเนอะ